เราเดินทางออกจาก Matsumoto มาที่ Fujinomiya เป้าหมายของเราวันนี้เพื่อมาตามหา Fujisan ครับผม Fujinomiya มาถึงแล้วครับ เย้ ตอนนี้ประมาณเที่ยงยี่สิบครับเรามาถึงที่ Fujinomiya เรียบร้อย คุโรเบะอยู่นี่เองที่พักของเรา
อ้าว คุโร คุเร
คุเรทาเกะ
ทาเกะอิน
อิน ที่พักมันจะมีสะพานเดินเชื่อมอยู่เราขึ้นตรงนี้
อ๋อแล้วคาเซ่ก็อยู่ตรงนั้น
โอเค โอเคอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเริ่มต้นที่ Fujinomiya วันนี้เดี๋ยวดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันได้บ้างนะครับ
อือฮึ
โอเค
โอเค
พร้อม
พร้อมค่ะ
go ที่พักของเราวันนี้อยู่ใกล้กับสถานี Fujinomiya station นะครับแค่เดินลากกระเป๋าข้ามสะพานมาก็ถึงโรงแรมเลย แต่โรงแรมของเราจะให้เช็คอินได้ตอนบ่ายสาม ดังนั้นเราก็เลยต้องเอากระเป๋าไป drop ไว้ที่โรงแรม และก็ได้เวลาออกผจญภัยกันครับ จุดที่เราจะไปก็ไม่ไกลจากที่พักนะครับสามารถเดินได้แบบสบายๆและจุดแรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือ ศาลเจ้า Fujisan ครับ ไปดูกัน บางช่วงก็ จะครึ้มๆนิดนึง
ไม่มืดหรอกมันก็ไม่มีฝนหรอก
ไปกลิ่นหอมๆ ไม่รู้ว่ามาดูก่อน เดินมาเจอก็เข้ามากินเลยครับร้านนี้ แถวนี้ก็บอกว่าเขาจะเด่นเรื่องยากิโซบะ ร้านยากิโซบะก็จะมีเยอะมากที่ Fujinomiya นะครับ วันนี้เดินหลงมาร้านนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน ร้านไหนก็อร่อย
ใช่
<laughs> กินอะไรวันนี้
คล้ายๆอันนี้
นั่นเหรอ เราอยู่ตรงร้านนี้ อ่า มันคืออะไรไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าสีเสียว
จีทีจะเห็นมีไข่ดาวก็อยากกินนะไข่ดาว โอเค ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นไข่
อ่าลองดู
โอ้ควันฉุยเลยอ่ะ
อ่า
จะร้อนอ่ะ
อธิบาย รสชาติ
เค็มนิดนิด
อ่า
นิดเดียว
รสชาติอ่ะ
อร่อยกินไม่หมดอ่ะหิว
ต่อด้วยขนมร้านใกล้ๆกันนะครับ เห็นน่ากินแวะเข้าไปดูนิดนึง ว้าวเจอขนมอันนี้แล้ว
Thank you. Thank you.
ได้ดังใจไหม
ได้
โอเค
ขนมเขาน่ากินทั้งนั้นเลย
มาถึงศาลเจ้าแล้ว
ใช่ไหม
อืม
เออน่ารักอ่ะ มาทำอะไรที่นี่คะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Fujinomiya แล้วนะครับ จุดแรกที่เราจะมาเราก็คือจะมาดูศาลเจ้าเนี่ย Fujisan Hongu เนี่ยครับ ที่นี่ก็บอกว่ามันจะมีมุมสวยๆที่สามารถมองเห็น ภูเขาไฟฟูจิด้วย วันนี้มาลุ้นกันว่าเราจะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิจากศาลเจ้าตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าฟ้าจะครึมๆนิดหน่อย แต่บรรยากาศของศาลเจ้าสวยมากเลยครับ ให้ดู จัดสวนสวย แล้วก็ มีความเป็นสีเขียวๆตัดกับสีแดงๆ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ไปเข้าไปดูข้างในกันครับ บริเวณศาลเจ้าจะมีบึงน้ำชื่อวัคุธมะพรนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน บึงนี้เขาบอกว่าสวยมาก น้ำใสสีมรกตเลย มองทะลุไปถึงก้นบึง เห็นเหรียญที่เขาโยนไว้เต็มหมดเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้า Fujisan Hongu นะครับผม ตรงนี้เรียกว่า วาคุธมะพร น้ำใสมาก สวยมาก มีสะพานแดงตรงนั้นด้วย เนี่ย อากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่
แดดดีด้วย
ใช่
สวยด้วย วัดนี้สวยสงบมากเลยครับ แล้วก็เข้าฟรีไม่มีเสียตังค์ด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็สวยครับ
สวย
แล้วเชื่อไหมครับว่าตรงนั้นคือภูเขาไฟฟูจิ ที่ตรงนั้นคือภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่วันนี้เรามองไม่เห็น สรุปว่าฟ้ามืดนะครับ เรามองไม่เห็น Fujisan เลย เห็นแต่เมฆ วันนี้ฟ้าไม่เป็นใจนะครับ มีความผิดหวังเล็กน้อย เรามองไม่เห็น Fujisan มืดแล้ว ต้องกลับที่พักก่อนนะครับ พรุ่งนี้ลุ้นกันใหม่ ด้านหลังคือสถานีครับผม แล้วก็ด้านนี้คือที่พักของเรา นี่ ส่วนฝั่งโน้น ก็คือ Fujisan แต่วันนี้มองไม่เห็นนะครับ เมฆมันครึ้มไปหมดเลย เมฆมันครึ้มไปหมดเลย เลยไม่เห็นยอดภูเขาไฟฟูจิ โอเค ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางอยู่ สามารถเดินไปฝั่งนู้นได้ มีห้างสรรพสินค้าด้วย ตรงอีออน ก็มาพักตรงนี้ใกล้สถานีที่เดียวจบเลยครับ เซ็นเตอร์ เดี๋ยวตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว เราไปหาอะไรกินกันครับ อยากจะกินโอโคโนมิยากิแบบทำเอง ให้
ให้เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้ด้วยนะ ทำให้เป็นด้วยนะ
<laughs>
โอเค ร้านนี้ครับ โลคอลมากเลย
อ๋อเยอะนะ
โอ้ โอคิโนมิยากิ โอเค
ต้องบางๆหน่อยเอาหมูไว้ข้างบนนะป้าบอก
ว้าว ใช่
มันจะไม่สุก เดี๋ยวไหม้ก็รู้ ปล่อยให้สีให้สีมัน burn แบบ
ใช่ใช่
brown อ่ะ
ใช้ความ
はい。そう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 。
โอ้ good สุดยอด
ฮึบ
โอ้ สุดยอด
เฮ้
もう一度元に返して、これソースね。
อ่ะฮะ เออ
これ塗って、
เออ
これと、
เออ
これと、
เออ
これ。
เนี่ย
これで OK。
โอเค
これも う一回返してね。
thank you โอเค thank you.
อร่อยไหม
ทำเองก็ต้องอร่อย
สนุกไหม
สนุก
เออ ได้มาทำโอโคโนมิยากิ โอโคโนมิอะไรนะชื่ออะไรนะ
โอโกโนมิยากิ
ใช่ โอโคโนมิยากิ ทำเองกินเองครับ เพราะทำให้คนอื่นกินคงกินไม่ได้ <laughs> แต่สนุกดี โอโคโนมิยากิ ทำเองกินเองที่ร้านนี้ ด้วยฝีมือเชฟ <laughs> เหรอ รีบตื่นตีห้า
ฮัลโหล นี่ไม่น่าเชื่อว่าตีห้านี่สว่างเหมือนเจ็ดโมงเลย
รีบตื่นตีห้าตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ เพราะว่าเช้านี้ฟ้าเปิด เราต้องรีบทำเวลา เพราะเราจะกลับบ้านวันนี้ แต่วันนี้เรา
ไหนดูซิ
เราจะดู <laughs> เราจะดูนี่ เราจะดูนี่
คุ้มค่าตื่น
Fujisan
บ้านก็สว่างอีกก็จะเห็นอีกฟูจิซัง
เย้ <laughs> ฟูจิซัง Fujisan
ถ่ายตรงนี้ได้หนึ่งรูปเดี๋ยวขากลับก็ได้
เย่ เราเจอแล้ว เมื่อวานทั้งวันไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ไป ขี้เหร่อะ
<laughs> ต้องรีบเดินนิดนึง เวลามันน้อย เดี๋ยวเราไปตามหามุมที่จะถ่ายรูป
ค่ะ
Fujisan กันนะครับ
คนญี่ปุ่นเขาก็รีบเดินเราก็เลยรีบตามเขา
ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเริ่มจุดที่พิพิธภัณฑ์แล้วกัน จะมีเสาโทริสีแดงอยู่
ค่ะ
จากจุดนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ศาลเจ้า
ค่ะ
เลียบริมน้ำไป
โอเค
ขอให้ฟ้าเป็นใจกับเราด้วย
โอเค
โน่น เห็นแล้ว อ๋อ เห็นแล้ว Fujisan นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจากริมน้ำนี้ไปนะครับ จากพิพิธภัณฑ์ เลียบริมน้ำไป โอ้ Fujisan อยู่ตรงโน้น ในที่สุดเราก็เจอ Fujisan นะครับ
เราได้พบกันแล้วนะ
ใช่ โน่น อยู่ไกลๆตรงนั้น
สวยมาก
สวยมาก เช้านี้ Fujisan แดดกำลังสวยครับ โอเค สวยงามมากเลยครับ นั่งชมอะไรอยู่เอ่ย
ชม Fujisan
ใช่ ดู ในที่สุดเราก็เห็น Fujisan นะครับ
Fujisan ค่ะ